โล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 สวัสดีเราเป็นรุ่นสายซิ่งกันด้วย วันนี้กูจะมาสอนจูนเกียร์ RX 7 ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กด
อย่างแรกเลย
Subscribe ให้ด้วย
และอย่างต่อมาถ้ามึงอยากแรงเหมือนในคลิปมึงก็ดูคลิปนี้ให้จบ
เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยที่จะทำให้รถแรง
เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกมึงดูให้จบ
และขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนกันคอยกดไลค์กด Subscribe กันและคอยอยู่เคียงข้างกันมาตลอดเดี๋ยวผมจะรีบหา
แล้ว
GG ตัวใหม่มาลงให้นะทุกคน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้รถก็ขอให้ติดตามกันไปเพราะตอนนี้กูกำลังทยอยส่งให้โอเค
ก่อน
แล้วหลังจากนี้กูจะไม่พูดมากอะไรแล้วเพราะกูรู้ว่าอย่างนั้นพวกมึงก็ต้องกดข้าม โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูสูตรเกียร์กันเลยดีกว่าทุกคน